รวบรวม viral item ตัวดังๆ ตัวฮอตฮิตตลอดกาลนะคะ ที่จิ๊บรู้สึกว่ามีตัวตายตัวแทนที่ดีกว่านั้นฮัลโหลสวัสดีค่ะจิ๊บนะคะ คลิปนี้นะคะจิ๊บจะหาตัวที่ใกล้เคียงอาจจะในเรื่องของสรรพคุณหรือว่าเรื่องของเนื้อนะคะ ที่ใช้แล้วจิ๊บรู้สึกว่าชอบมากกว่าตัวที่เขาดังๆ ตัวที่เขาไวรัลกันมาแนะนำให้กับเพื่อนๆค่ะ และขอมี disclaimer นะคะว่าการที่จิ๊บไม่ชอบ product ตัวใดตัวหนึ่งหรือว่าใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยจิ๊บถูกใจตัวอื่นมากกว่า ไม่ได้แปลว่าสิ่งนั้นเขาไม่ดีนะคะทุกคน ตัวนั้นอาจจะถูกกับสภาพผิวของเพื่อนๆ การใช้งานของเพื่อนๆมากกว่าของจิ๊บก็ได้อันนี้จะเป็นแค่ความรู้สึกส่วนตัวประสบการณ์ส่วนตัวนะคะของจิ๊บในการใช้ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่แบบแตกต่างกว่ากัน ก็สามารถมาคอมเมนต์แล้วก็แชร์ประสบการณ์กันได้เลย ตัวแรกขอพูดถึง toner pad ที่ดังมากนะคะ ตัวของ Skinfood Carrot Carotene Calming Water Pad ค่ะ ตัวนี้ถ้าจิ๊บจำไม่ผิดนะคะ คือมีนักแสดงใช้ในไลฟ์เลยสักอย่างนี่แหละ เขาก็เลยไวรัลขึ้นมานะคะ ทางแบรนด์เคลมว่า Carrot Seed Oil เนี่ยสามารถช่วยในการปลอบประโลมผิวได้ดีนะคะ เรื่องน้ำเรื่องเนื้อเรื่อง essence อะไรของเขาเนี่ยจิ๊บไม่ได้ติดอะไรนะทุกคน แต่สิ่งที่จิ๊บรู้สึกว่ามันไม่ค่อยใช่สไตล์จิ๊บเท่าไหร่นะคะ คือแผ่นของเขาค่ะทุกคน ลักษณะแผ่นของเขานะคะ จะมีความรู้สึกคล้ายๆแบบพวกสำลีนะคะ ที่ยืดๆได้อย่างนี้ทุกคน อุ้ยขาดยืดออกมาได้นะคะ เทคนิคคือแทนที่จะแบบโปะไปเลยนะ เพราะแผ่นมันจะมีความหนา เพื่อนๆจะสามารถแยก สามารถยืด สามารถแบบเนี่ย stretch อะไรของเขาได้นะคะ เพื่อให้เหมาะไปกับรูปหน้าของเรานะคะ แต่ส่วนตัวจิ๊บแค่รู้สึกว่าด้วย material ของแผ่นอย่างนี้ ความรู้สึกของความชุ่มชื้นสำหรับจิ๊บอะค่ะ มันไม่ค่อยถึงเท่าไหร่อะแล้วสำหรับจิ๊บที่เป็นคนผิวมันขาดน้ำผิวต้องการแบบ hydration ต้องการเติมความชุ่มชื้นนะ สิ่งนี้มันก็เลยจะไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับจิ๊บเท่าไหร่ค่ะสำหรับจิ๊บนะคะ ถ้าสมมติว่าจะแนะนำตัวที่เป็น toner pad ที่เด่นเรื่องของ calming นะคะ ตัวหนึ่งก็คือเป็น Numbuzin นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวของ Mediheal ค่ะ ตัวของ Numbuzin นะคะ เขาเด่นในเรื่องของ calming เหมือนกัน เขาจะมีส่วนผสมของ Centella Asiatica นะคะ ตัวนี้เขาเป็นส่วนผสมที่ขึ้นชื่ออยู่แล้ว แล้วก็เป็นส่วนผสมที่จิ๊บชอบมากๆ เขามีความอ่อนโยนนะคะ ช่วยในการปลอบประโลมผิวได้ดี ลดความแดงความอักเสบอะไรของผิวได้ดีนะคะ ถ้าเทียบกันนะคะ ตัวของ Skin Food แผ่นเขาจะมีความหนามากกว่าแบบรู้สึกได้นะคะ เพื่อนๆเห็นความแบบทึบกับความบางใสของตัวนี้ไหมคะ แล้วคล้ายๆกับตัวของ Skin Food นะคะ คือเพื่อนๆสามารถแยกชั้นออกมาได้นะคะ และแผ่นก็จะยิ่งมีความบางเข้าไปอีก ซึ่งส่วนตัวจิ๊บนะคะ เวลาจิ๊บใช้พวก toner pad อะไรเงี้ย จิ๊บจะใช้เขาเป็นคล้ายๆกับ step แรกนะคะ จิ๊บจะชอบใช้เขาให้แบบเหมือนเติมความชุ่มชื้นเข้าไปในผิวด้วย ไม่ใช่แค่แบบเหมือนกับแปะ แล้วก็มาสความชุ่มชื้นไว้ข้างบนประมาณนั้นนะคะ แผ่นอย่างเงี้ยมันตอบโจทย์กับจิ๊บมากกว่านะคะ ตัวนี้นะคะเหมาะมากสำหรับใครที่ต้องการการปลอบประโลมผิวแบบเร่งด่วนเป็นพิเศษนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆกำลังมองหา toner pad ที่ปลอบประโลมผิวเหมือนกันนะ แต่เหมาะกับการช่วยในการแต่งหน้า แล้วก็เป็นตัวเคลียร์ผิวก่อนแต่งหน้านะคะ จิ๊บจะแนะนำเป็นตัวของ Mediheal Madecassoside Blemish Pad ค่ะ เขาจะมีคล้ายๆกับตารางตารางนะคะ เป็นเหมือนกับตะข่ายตะข่าย เวลาเพื่อนๆใช้นะคะ แบบมาสหน้าเสร็จแล้วอะอยากจะเคลียร์ผิวก่อนแต่งหน้านะคะ ตัวตารางตารางตะข่ายตะข่ายเนี่ยนะคะ สามารถใช้ในการวนๆผิวนะคะ เพื่อที่จะเคลียร์พวกแบบเซลล์ผิวที่ตายแล้วแล้วติดอยู่บนหน้าให้หลุดลอกไปนะคะ เพื่อให้ผิวของเราแบบเหมือนเป็น canvas ที่เรียบเนียนในการลง base ขั้นต่อไป และสำหรับจิ๊บนะ พวก toner pad อะค่ะ มันสามารถชนะกันได้ด้วยแบบ ลักษณะของแผ่นไม่ว่าจะเป็นแบบวัสดุที่ใช้นะคะ แบบเส้นใยมันมีความหนาแค่ไหนหรือว่าบางตัวแบบพอแนบหน้าไปเรารู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยแบบเย็นขึ้นมาทันทีสบายหน้าทันที บางตัวเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาอุ้มน้ำได้ดีจังเลยนู่นนี่นั่นนะคะ คือจิ๊บว่าสำหรับ toner pad อะมันไม่ได้ดูแค่แบบตัวเนื้อ essence อย่างเดียวอะแต่มันต้องดูที่ตัว pad ด้วยจริงๆนะคะ ตัวต่อมานะคะขอพูดถึง moisturizer ที่ดังเหมือนกันนะคะ เป็น moisturizer ของ Purito นะคะ ตัวนี้คือตัว Oat-in Calming Gel Cream ใครที่เคยดูคลิปก่อนๆของจิ๊บนานมากๆนะ จะรู้ว่าเขาเป็นตัวที่ดังมากใช่ไหมแต่จิ๊บใช้เราจะรู้สึกว่าวิความชุ่มชื้นเขาไม่ถึง ลักษณะของเขาจะเป็นเจลครีมอย่างนี้นะคะ คือเอาจริงๆอ่ะมันควรจะเป็นทุกอย่างที่เราชอบ เป็นเจลครีมเนื้อส่วนผสมมีความอ่อนโยนนะคะ แต่ส่วนตัวจิ๊บพอใช้ไปแล้วอ่ะจิ๊บรู้สึกว่าเขาให้ความชุ่มชื้นในแบบที่มันเคลือบผิวอยู่ข้างบนนะทุกคน เราไม่รู้สึกถึงความชุ่มชื้นที่แบบเข้าไปในผิวสักเท่าไหร่นะคะ ยิ่งโดยเฉพาะตอนกลางคืนอ่ะจิ๊บรู้สึกว่าความชุ่มชื้นของเขาอ่ะแบบไม่ค่อยพอกับผิวของเราเท่าไหร่นะคะ ถ้าสนใจพวก moisturizer ที่เป็นเนื้อเจลๆอย่างนี้ แต่ยังให้ความชุ่มชื้นได้ดี ส่วนผสมมีความอ่อนโยนนะคะ จะแนะนำเป็นอีก 2 ตัว Etude นะคะซุนจอง Hydro Barrier Cream favorite ติดอะไรของจิ๊บมาตลอด แล้วก็คือตั้งแต่เริ่มช่องมาก็คือพูดถึงเขาแล้วนะคะ เพื่อนๆรู้ได้เลยว่าชอบขนาดไหน ครีมของเขาก็จะมีความเป็นเจลๆอย่างนี้เหมือนกัน ใกล้เคียงกันมากๆว่าเขาเป็นแบบเนื้อเจลที่แบบพอเกลี่ยแล้วมันจะมีความบางๆ แล้วก็รู้สึกได้เลยว่าแบบปุ๊บมีความแบบเหมือนแตกตัวเป็นน้ำชุ่มชื้นทันทีนะคะ แต่จิ๊บสังเกตว่าตัวเนี้ยเขาให้ความชุ่มชื้นได้ยาวนานกว่า เป็นตัวที่จิ๊บสามารถใช้โบกตอนกลางคืนคล้ายๆกับ sleeping mask นะคะ แล้วตื่นมาหน้ายังมีความชุ่มชื้นอยู่นะคะ แต่ใครที่แบบพี่จิ๊บคะหนูยังอยากใช้ Purito Mighty Bamboo Panthenol Cream เขาจะมีความเป็นเจลและมีความเป็นครีมด้วยนะคะ เนี่ยเขาเกลี่ยง่ายเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ถึงจะมีความแบบขุ่นๆข้นๆ เหมือนความเป็นครีมนะคะ แต่ว่าพอเกลี่ยไปแล้วอะการแตกตัวอะไรของเขาอะความรู้สึกจะเหมือนกับเจลนะคะจิ๊บรู้สึกว่าคุณสมบัติสรรพคุณเลยของสองตัวนี้นะคะเขาใกล้เคียงกันมาก แค่จิ๊บชอบตัวนี้มากกว่าเพราะจิ๊บรู้สึกว่าเนื้อของเขาค่ะ คงความชุ่มชื้นได้ยาวนานมากกว่า ทั้งเติมความชุ่มชื้นและคงความชุ่มชื้นนะคะ แบบล็อกความชุ่มชื้นไว้อะพอผิวขาดน้ำมันต้องการการเติมความชุ่มชื้นเป็นพิเศษนะคะ ตัวนี้ก็เลยตอบโจทย์ได้มากกว่า Etude เนี่ยเขาจะมีความเป็นเจลมากกว่า เหมาะกับการเป็น sleeping mask มากกว่านะคะ เนื้อตัวนี้จะมี body มากกว่าตัวนี้นะคะ แต่ตัวนี้ความรู้สึกคือเหมือนจะมีความเคลือบผิวได้มากกว่า ผิวเขาจะมีความแบบหนึบๆนิดนึงนะคะ คือคล้ายๆกับกึ่งๆ sleeping mask ได้ ตัวนี้มันจะมีความแบบทาไปแล้วมันก็จะมีความกลืนกับผิวไปนะคะ เพื่อนๆสามารถลองไปเลือกดูได้ว่าตัวเองอะชอบความรู้สึก finish อะไรของผิวมากกว่ากัน ขอยังอยู่ในโหมด moisturizer ต่อ แล้วก็ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ดังเหมือนกัน Round Lab ค่ะ เป็นตัว Panthenol Cream ของเขานะคะ จะเป็นเนื้อแบบครีมนะ อย่างตัวก่อนหน้านี้จะเป็นคล้ายๆเจลครีมนะคะ ตัวนี้จะมีความเป็นครีมซะส่วนใหญ่นะคะ เขาจะมีความคล้ายๆกับเคลือบผิวนะคะ เป็นไขมันใช้คำนี้ เป็นน้ำมันไขมันคอเลสเตอรอลอะไรพวกนี้มันไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีกับผิวนะทุกคน คือพวกนี้เขาจะเป็นตัวที่ช่วยในการเคลือบปิดผิวอะไรได้ดีนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่ช่วยในการล็อกความชุ่มชื้นได้ดี แต่ปัญหาของตัวนี้สำหรับจิมนะคะ คืออาจจะเป็นความที่เขาเน้นของการเคลือบแบบเคลือบปิดผิวอะความชุ่มชื้นของเราอะมันไม่ค่อยพอเท่าไหร่นะคะ แต่ มีตัวที่ใกล้เคียงกันมาก ก็คือตัวนี้นะคะจาก Cosrx The Ceramide Skin Barrier Moisturizer นะคะ ส่วนผสมก็มีความใกล้เคียงกันด้วย คือตัวนี้ก็เป็น Panthenol ตัวนี้ก็เป็น Panthenol นะคะ เนื้อของเขานะคะก็จะมีความเป็นครีมเหมือนกัน แต่ถ้าเทียบกันกับตัวนี้นะคะ เป็นเจลขึ้นมานิดนึง นิดเดียวจริงๆนะคะ จิ๊บรู้สึกว่าตัวนี้มีความเกลี่ยได้ง่ายกว่าหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ความรู้สึกอะคือมันจะมีความชุ่มชื้นนะคะ เข้าไปในผิวด้วยทันทีที่เราแบบเกลี่ยลงไปนะคะ แล้วเขาก็จะยัง leave พวกแบบตัวที่ช่วยในการล็อก moisture ล็อกความชุ่มชื้นอะเคลือบผิวไว้ด้วยอีกทีนะคะ ไม่ได้มีน้ำหอมนะคะ แล้วก็เหมาะกับแบบพวกผิวอ่อนแอผิวแพ้ง่ายนะคะ คือทั้งสองแบรนด์นี้คือเขาก็ขึ้นชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะ เขาใกล้เคียงกันมาก คือใครที่แบบอยากได้พวก moisturizer ที่มีความเป็นแบบเคลือบผิวนะคะ เห็นความแบบใกล้เคียงของเขาปะมันจะมีความคล้ายๆกับไขมันมากกว่านะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยพอเกลี่ยไปอ่ะ มันจะมีความแบบแตกตัวมากกว่า เป็นน้ำมากกว่า คือทั้งสองตัวเขาตั้งใจจะออกมาเพื่อช่วยในเรื่องของการเคลือบปิดล็อกความชุ่มชื้น skin barrier อะไรต่างๆนะคะ แต่แค่ส่วนตัวจิ๊บอะถ้าเพื่อนๆมีสภาพผิวเหมือนจิ๊บนะ คือผิวมันขาดน้ำนะคะ จิ๊บจะเชียร์มาที่ตัวของ Cosrx มากกว่า แค่พอจิ๊บรู้สึกว่าเนื้อของเขาอะค่ะ เหมาะกับสภาพผิวของเรามากกว่า ต่อมานะคะขอพูดถึงเรื่องของ facial mist นะคะ ตัวที่จิ๊บเห็นว่าดังมากๆ แล้วจิ๊บก็เคยใช้แล้วด้วยนะ แต่ว่าไม่มีเอามาโชว์จริงๆนะคะเพราะใช้หมดไปแล้ว เป็นตัวของ d'alba นะคะ ตัวที่เป็นตัว Head Truffle นะคะ ตัวดังของแบรนด์เขา คือจิ๊บจำได้ว่าตอนที่ใช้อะกลิ่นมันจะค่อนข้างแรงอะทุกคน เขาจะมีแบบกลิ่นน้ำหอมนะคะ ที่ค่อนข้างฉุนจมูกสำหรับจิ๊บไปนิดนึงนะคะ เวลาใช้ที่ไรอะจิ๊บจะรู้สึกว่ากลิ่นน้ำหอมอีกแล้ว กลิ่นมันแรงจังเลยอะไรประมาณนั้นนะ มันก็เลยแค่ไม่ถูกจริตกับเราเฉยๆแค่นั้นนะคะแต่ถ้าใครที่อยากได้ facial spray นะคะ ที่เติมความชุ่มชื้นได้ดี แล้วก็ยังให้ความชุ่มชื้นที่ทิ้งไว้บนผิวนะคะ คือบางตัวพอใช้แล้วแบบปั๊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 บสักพักนะหน้าแห้งลงกว่าเดิมอีกนะคะ แต่ตัวนี้เป็นตัวที่จิ๊บรู้สึกว่าใช้นะคะ ฉีดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จปุ๊บไปเป่าผมนู่นนี่นั่นอะไรนะคะ หน้ายังให้ความชุ่มชื้นได้ดีอยู่นะคะ ก็คือตัวของ AMT ค่ะ ตัวนี้เป็น Essence Mist นะคะ ที่เติมความชุ่มชื้นได้ดีมาก และยังให้ความชุ่มชื้นนะคะ ทิ้งแบบไว้ยาวนานบนผิว และสิ่งที่ชอบมากนะทุกคนคือสเปรย์ของเขาคือดีมากนะคะ ด้วยความที่เขาแบบละเอียดมากๆ จะใช้ก่อนแต่งหน้าใช้หลังแต่งหน้าใช้ระหว่างแต่งหน้าอยู่ก็ได้นะคะ ตัวเนี้ยคือเขาก็มีกลิ่นนะทุกคนแต่มันเป็นกลิ่นที่แบบรู้ว่าไม่ใช่กลิ่นน้ำหอมอะเป็นกลิ่นที่มันคงเป็นกลิ่นส่วนผสมอะไรพวกนี้นะคะ และความรู้สึกชุ่มชื้นบนผิวอะไรเอ่ยของเขาคือดีมากๆติด favorite ของจิ๊บแบบบ่อยมากนะคะ ช่วงนี้โอ้ลืมบอกไปว่าจิ๊บแบบเป็นคนที่ผิวเป็นสิวง่าย ผิวแพ้ง่ายนะคะ ผิวระคายเคืองง่าย นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่แบบบางครั้งตัวที่จิ๊บเลือกมา คือจิ๊บแบบไม่ได้กลัวน้ำหอมนะทุกคนแต่แค่พอกลิ่นน้ำหอมมันฉุนเป็นพิเศษ หรือว่ามันเยอะเป็นพิเศษอะเราก็จะรู้สึกว่าแบบนิดนึงนะคะ แต่ตัวเนี้ยไม่มีเลิศตัวต่อมานะคะ ขอพูดถึง lip mask ทุกคนน่าจะเคยได้ลองใช้สักครั้งในชีวิตนะคะ Laneige Lip Sleeping Mask นะคะ คือเราเป็นพวกบ้ากลิ่นทุกคน คือจิ๊บเพิ่งบอกไปว่าจิ๊บแบบไม่ได้ชอบกลิ่นน้ำหอม แบบเวลามันอยู่ในสกินแคร์อะไรที่อยู่บนหน้านานๆ แต่จิ๊บเป็นคนที่ชอบลิปที่มีกลิ่นมีรสมาก โดยเฉพาะพวกแบบรสขนมรสอะไรพวกเนี้ยชอบซื้อตัวนี้มากสมัยก่อนนะคะ เพราะว่าเขาก็จะมีกลิ่นแบบวานิลลาบ้างช็อกโกแลตบ้างนู่นเนี่ยคือเป็นกลิ่นสไตล์ที่เราชอบออกมาเยอะๆนะคะ ส่วนใหญ่นะคะเวลาจิ๊บซื้อเขาที่ไรอะจิ๊บซื้อแค่เพราะกลิ่นทุกคน จิ๊บไม่ได้ซื้อเพราะว่า enjoy ในการใช้เขาอะอันนี้ต้องพูดตรงๆ เพราะจิ๊บรู้สึกว่าตัวเนี้ยพอ ตื่นมาเช้าอีกวันอะรู้สึกว่าปากมันแห้ง ปากมันไม่ได้แบบคงความชุ่มชื้นไว้ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าปากมีความชุ่มชื้นขึ้นนะคะ เออ มันเหมือนแค่แบบเขาเคลือบไว้บนปาก แต่ว่ามันไม่ได้เติมความชุ่มชื้นจริง ๆ ลงไปนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเปิดหน้าตาให้ดูนะ ลักษณะเขาจะเป็นแบบ waxy อย่างนี้นะคะ เนี่ยเขาจะมีความแบบเคลือบเคลือบผิวอย่างนี้เห็นไหมคะ ความรู้สึกเหมือนขี้ผึ้งบางๆนะคะ เคลือบผิว เนี่ยขนาดลองทาตรงนี้อีกรอบจิ๊บก็ยังรู้สึกว่ามันเหมือนกับแค่มีอะไรมาเคลือบปาก แต่ว่าไม่ได้รู้สึกแบบชุ่มชื้นอะไม่ได้รู้สึกแบบปากอิ่มฟูชุ่มชื้นขึ้นมานะคะ แต่ตัวที่จิ๊บรู้สึกว่าในวงการของแบบ lip sleeping mask เขาควรจะดังได้มากกว่านี้นะคะ จะมาจาก tocobo ค่ะทุกคน ตัวเนี้ยจิ๊บออกตัวได้เลยว่าเป็นกลิ่นที่จิ๊บไม่ได้ชอบขนาดนั้นทุกคนจิ๊บแบบไม่ได้ชอบไม่ได้ enjoy เพราะแบบกลิ่นสไตล์ citrus นะคะ ตัวเนี้ยเขาจะเป็นกลิ่นแบบเลมอนเลมอนมีความแบบ citrusy นะคะ สดชื่นสดชื่น ซึ่งส่วนตัวจิ๊บอะไม่ใช่สไตล์กลิ่นที่ชอบเท่าไหร่ เนื้อนะคะ มีความคล้ายกันมากๆ แต่ตัวเนี้ยนะคะ เวลาจิ้มลงไปอะเราจะรู้สึกว่ามันมีความแบบ melt แบบเนื้อมันแบบเหมือนละลายไปกับนิ้วเลยนะคะ แล้วก็มันรู้สึกว่าชุ่มชื้นกว่าทุกคน คือมันเป็นความรู้สึกชุ่มชื้นที่แบบมันชุ่มชื้นขึ้นมาทันทีนะคะ ที่ทาลงไป และเป็นตัวที่วันไหนที่จิ๊บรู้สึกว่าปากแห้งมากๆนะ จิ๊บสามารถโบกเขานะคะ เป็น lip sleeping mask ตื่นมาตอนเช้านะคะ ปากของเราจะมีความชุ่มชื้นขึ้น อิ่มฟูขึ้นนะคะ แล้วพวกเนื้อปากที่แบบมันตายแล้วทุกคนที่มันลอกๆอะค่ะ ตัวนี้คือ work มากทาแมสไว้นะ แล้วก่อนจะแต่งหน้าใช้แบบ Q-tip อะทุกคนถูออกไปนะคะ มันจะลงลิปได้สวยมากๆนะคะ แล้วก็ลิปติดทนอะไรเลิศอะนะเดี๋ยวจิ๊บจะลองทาเทียบให้ดู อันนี้จะเป็นของ laneige นะคะ แล้วก็ความวาวตรงเนี้ยจะเป็นเนื้อของ tocobo ส่วนตัวจิ๊บอะถ้าดูในมอนิเตอร์นะคะ อันเนี้ยมันจะเป็นความมันเหมือนแบบมันๆแบบบางๆ ใช่ไหม แต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นมันแบบดูมีความชุ่ม มีความฉ่ำขึ้นไหม ส่วนตัวจิ๊บอะจิ๊บรู้สึกว่าตัวของ tocobo เป็นตัวที่ใช้แล้วมันรู้สึกว่าปากชุ่มชื้นขึ้นจริง ๆ แล้วก็สมกับความเป็น lip sleeping mask จริงๆ หมวดสุดท้ายที่จะขอพูดถึงวันนี้นะคะ เรามาที่ hair care กันบ้างดีกว่า พอดีจิ๊บเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นทุกคนแล้ว เป็นประเทศที่มีแบบผลิตภัณฑ์ดูแลผมเยอะมากแล้วจิ๊บแบบดูใน TikTok ทีไรทุกคนก็จะแบบซื้อตัวนี้ซื้อตัวนี้ซื้อตัวนี้แบบดีจังเลยอะไรพวกเนี้ยปีที่แล้วนะคะ ที่จิ๊บไปญี่ปุ่นอ่ะจิ๊บได้ตัวนี้มาค่ะทุกคน & Honey นะคะ ของ & Honey นะคะจิ๊บมีทั้งตัวที่เป็นรุ่นสีชมพู แล้วก็ตัวที่เป็นรุ่นสีเหลืองแบบรุ่น original ของเขานะคะ ไม่ได้ประทับใจเขามากที่สุดใช้คำนี้ก็แล้วกัน ตัวเนี้ยจิ๊บพยายามเปิดใจให้กับแบรนด์นี้มากๆเพราะจิ๊บรู้สึกว่าเฮ้ยคนรีวิวเขาเยอะมากคือหลายคนมากที่ชี้เป้ามาว่าเฮ้ยไปญี่ปุ่นต้องซื้อตัวนี้ต้องซื้อตัวนี้อะไรประมาณเนี้ยคือส่วนตัวจิ๊บอะรู้สึกว่า 1 กลิ่นนะคะ ทั้งรุ่นนี้แล้วก็รุ่น original ของเขาอะหวานหนืดอะเออใช้คำนี้ทุกคนหวานเหนียวคออะทุกคนเข้าใจปะคือเวลาจิ๊บชอบหวานจิ๊บชอบความหวานแบบหวานละมุนหวานวานิลลาหวาน creamy อะไรประมาณเนี้ยแต่พวกหวานแบบหวานน้ำเชื่อมหวานไซรัปอะมันจะไม่ค่อยใช่สไตล์ที่จิ๊บชอบเท่าไหร่และอีกอย่างหนึ่งที่ตัวนี้อาจจะไม่ได้เหมาะกับผมจิ๊บอะคือจิ๊บรู้สึกว่าพอใช้ทีไรนะคะ มันจะมีความเหนียวแล้วก็จะมีความแบบต่อให้แบบใช้บนผมแห้งหรือผมที่แบบเปียกแล้วเป่าให้แห้งหรืออะไรพวกเนี้ยตอนสุดท้ายอะ finish สุดท้ายของผมอะแบบเวลาปุ๊บอย่างนี้ไปอะค่ะ มันจะมีความหนืดติดกันเป็นแบบเหมือนกับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บเป็นแบบ section section ซึ่งอันเนี้ยจะบอกไว้ก่อนนะคะว่ามันขึ้นอยู่แล้วแต่สภาพผมของคนนะ คือสภาพของเส้นผมของเราอะค่ะ ทั้งแบบผมเส้นใหญ่ผมเส้นเล็ก ผมบางคนสามารถอมน้ำได้ดี ผมบางคนแบบอมน้ำไม่ได้ดีอะไรประมาณเนี้ย พวกเนี้ยมีส่วนหมดเลยนะคะว่าพวก hair care อันไหนที่จะเหมาะกับผมเรา พี่ช่างผมบอกว่าจิ๊บอะสภาพผมค่อนข้างแบบเป็นเส้นหนาหน่อยนึงนะคะ ตัวที่จิ๊บเคยใช้แล้วชอบแล้วเผื่อเพื่อนๆจะได้ฟังแล้วก็รู้ว่าตัวไหนที่จิ๊บใช้แล้วชอบแล้วเพื่อนๆอาจจะแบบอ๋อตัวนี้แบบฉันก็ใช้แล้วชอบเหมือนกัน ก็อาจจะเข้าใจความรู้สึกของจิ๊บนะ ตัวของ Tsubaki Hair Mask นะคะ ขวดสีทองจิ๊บใช้แล้วชอบมาก ตัวของ Go Hair ขวดสีเขียวนะคะ จิ๊บใช้แล้วชอบมาก ตัวของ Nikao นะคะ Mask สีดำจิ๊บใช้แล้วชอบมาก ถ้าเพื่อนๆใช้แล้วชอบพวกผลิตภัณฑ์ดูแลผมเหล่านี้ที่จิ๊บเคยพูดไปนะคะ ก็อาจจะมีผมคล้ายๆกันนะคะ เป็นตัวที่อยากจะแนะนำตัวตายตัวแทนนะ เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นเหมือนกัน มี 2 ตัว ตัวแรกเลยก็คือจะเป็นตัว Lucido L นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Argan Rich Oil แล้วก็เป็นรุ่นสีชมพูของเขาตรงนี้ทุกคน เป็นหอม floral นะคะ หวานโปร่ง ไม่ได้หวานเหนียว ไม่ได้หวานข้นนะคะ เรียกว่าบางๆมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราลงผมไปแล้วเนี่ย finish ของเขาบนผมอะ่ะ มันจะไม่ได้ให้ผมที่แบบปุบติดกันเป็นก้อนก้อนก้อนติดกันเป็น section นะคะ พริ้วๆอยู่ประมาณนั้นนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าจะเน้นในเรื่องของการบำรุงหนักๆนะ อีกตัวหนึ่งที่จิ๊บเพิ่งได้มาแล้วแบบชอบอะชอบมากนะคะ จะเป็นตัวของแบรนด์ชื่อ Unlabel Lab นะคะ ตอนที่จิ๊บเพิ่งไปญี่ปุ่นมาเลยเนี่ย ตัวนี้เหมือนกับว่าเขาแบบมีการโปรโมทกันเยอะเหลือเกิน คือแบบมีแต่คนบอกว่าเออเป็นไอเทมเนี่ยได้รางวัลอะไรมากมายนะคะ เขาจะมีความข้นมากกว่าตัวของ Lucido L นะคะ ตัวนี้ข้นสุดนะคะ แล้วก็รุ่นสีเหลืองนี่ยิ่งข้นเข้าไปอีกนะคะเนี่ยบางสุด อันนี้ก็จะอยู่ตรงกึ่งกลางนะคะ แต่มันเป็นกึ่งกลางที่แบบกำลังสบายอะกำลังดีนะคะ กลิ่นหอมมาก เป็นกลิ่นที่จิ๊บไปดมที่ร้านแล้วจิ๊บแบบต้องหยิบใส่ตะกร้าเลยทันทีนะคะ clean clean นะคะ แต่มัน clean แบบโปร่ง clean แบบสีเหมือนสีเหลือง clean แบบวันนี้พระอาทิตย์กระจ่างใสจังเลยประมาณนั้น oil ที่มีความแบบบำรุงผมแบบมีความเคลือบเคลือบผมอยู่นะ แต่ว่าพอเป่าผมอะไรแห้งไปแล้วค่ะ มันก็ยังให้ผมที่แบบโอเคอะคือพลิ้วไหวไม่ได้รู้สึกว่าแบบแห้งเป็นก้อนๆนะคะ ใครที่อยากจะบำรุงเป็นพิเศษหนักๆนะคะ จะแนะนำมาที่ตัวนี้ ผมอาจจะไม่ได้เสียมากแต่อยากได้ oil บางๆเบาๆนะคะ จิ๊บก็จะแนะนำมาที่ตัวนี้นะคะ อีกตัวนึงนะคะที่เป็น oil บำรุงผมที่ดังเหมือนกันแล้วจิ๊บรู้สึกว่ามัน work เหมือนกันนะคะ จะมาจากแบรนด์มิจองเซนนะคะของเกาหลี รุ่น original ของเขาเป็นตัวที่ทั้งกลิ่นเอยอะไรเอยอะคือถูกจริตกับจิ๊บนะคะข้นมี body มากกว่าตัวนี้นะคะ แต่ตัวนั้นอะจุดเด่นนะคือต่อให้ผมเพื่อนๆเสีย คือจิ๊บอะเคยมีช่วงที่ฟอกผมนะคะ แบบผมแห้งเป็นวุ้นอะทุกคนคือฟอกแบบ platinum blonde ไปเลยนะ แต่ตัวนั้นเป็นตัวที่แค่ใช้เขานะแบบปุ๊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 บไปนะ ผมสวยผมดูมีน้ำหนัก ผมดูแบบไม่ได้ชี้ฟูไม่ได้แห้งไม่ได้แตก เป็นตัวที่เลิศมากๆดีมากๆนะคะก็ว่าจิ๊บใช้เขาบ่อยจิ๊บใช้เขามานานมากนะคะจิ๊บก็เลยเริ่มเบื่อเริ่มเปลี่ยนนะคะ ตัวเนี้ยก็ใช้ได้ดีเหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้ก็ใช้ได้ดีเหมือนกันนะคะ อยู่แล้วแต่ว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนเลย ทั้งหมดนี้นะคะจะเป็น This Not That นะคะของ Viral Skincare ที่จิ๊บเห็นว่า ดังมากๆในช่องทางทางโซเชียลต่างๆนะคะ แต่พอเราลองมาใช้จริงๆอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีตัวที่เราชอบมากกว่านั้นนะคะ ที่เนื้อของเขาเอยอะไรเอยอาจจะมีความใกล้เคียงแต่ว่ากับเราอะมันจึ้งมากกว่า แต่อย่างที่จิ๊บอยากจะเน้นย้ำเสมอนะคะ คือการที่จิ๊บบอกว่าเฮ้ยตัวเนี้ยมันอาจจะไม่ได้เข้ากับจิ๊บแบบเป็นพิเศษนะคะ ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่เข้ากับเพื่อนๆนะทุกคน เพื่อนๆอาจจะแบบชอบเขาก็ได้ หรือว่าสภาพผิวสภาพผมเนี่ยอาจจะเหมาะกับสินค้าตัวนั้นก็ได้ จิ๊บหวังว่าเพื่อนๆอาจจะมองวิดีโอนี้เป็นคล้ายๆกับแค่ตัวเลือกนะคะว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าเรามีปัญหาผิวเดียวกันมีสภาพผมใกล้ๆกันนะคะ ตัวไหนที่จิ๊บอยากจะแนะนำมากกว่า ถ้าเทียบกับตัวที่เขาดังๆไวรัลเหล่านั้น ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าวิดีโอวันนี้ได้ให้ประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งจะไม่พลาดเวลาจิ๊บอัปโหลดวิดีโอต่อๆไปค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย